ทำไม Sakana Collagen X สิบ ถึงใส่คอลลาเจนมาแค่ ห้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่คุ้มค่าหรือเปล่า หรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่า ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคอลลาเจนในโลกนี้มันมีหลาย type หลายแบบมากๆ แต่เอาที่ดังๆ หรือว่าเรารู้จักหรือได้ยินบ่อยๆ มันจะเป็นเรื่องของคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งถ้าให้พูดไวๆเลยนะครับคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดที่ สองร้อย ดาลตัน แต่ลึกลงไปกว่านั้นครับว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์บนโลกนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ type เดียว หรือมีสเปคหรือคุณภาพเดียวเท่านั้น ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าสิ่งที่โรสโกเลือกมาใช้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่แตกต่างและเป็นสเปคที่สูงที่สุด ซึ่งคอลลาเจนไดเปปไทด์ตัวนั้นก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์ Type S ของบริษัทนิตะคอลลาเจนหรือว่า Wellnex นั่นเองครับ เป็นบริษัทที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นบริษัทที่สามารถผลิตไดเปปไทด์ได้ดีที่สุดในโลก คอลลาเจนไดเปปไทด์ Type S ของ Rose Gold ตัวนี้นะครับ มีปริมาณความเข้มข้นกว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์ทั่วไป สามสิบ เท่า นั่นหมายความว่าวันนี้นะฮะ ถ้าเราใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์ Type S ที่ใส่อยู่ใน Sakana Collagen X สิบ ตัวนี้ หนึ่ง มิลลิกรัม เทียบเท่าได้กับการใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์ทั่วไป สามสิบ มิลลิกรัม และถ้าวันนี้เราใส่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมของคอลลาเจนไดเปปไทด์ Type S Superdose เทียบเท่าได้กับการใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์ทั่วไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเพียงพอต่อวันแล้วถ้าเป็นไดเปปไทด์นะครับ การที่เราเลือกใช้สารสกัดที่ที่พรีเมียมและมีเทคโนโลยีที่สูงแบบนี้ เพราะต้องการให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด แม้ว่าตัวเลขหลังกล่องจะเป็น ห้าสิบ มิลลิกรัมก็ตาม หรือแม้จะเขียนว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์เหมือนกันก็ตามแต่เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ซึ่งเทคโนโลยีในการสร้างคอลลาเจนไดเปปไทด์ Type S ตัวนี้นะครับ คือ Target Boosting Technology ที่จะทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยไม่ถูกกรดในกระเพาะอาหารย่อยไปก่อน และมันจะไป active ถูกจุดเรียกว่ากินร้อยได้ร้อยเพราะปกติแล้วเรากินอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยนะครับบางทีเรากินเข้าไป หนึ่งร้อยนะเราอาจจะถูกย่อยที่กรดลำคอกรดที่กระเพาะอาหารมันก็จะหายไปส่วนหนึ่งแล้วกว่าจะได้ประโยชน์มันจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์และยิ่งเป็น Target Boosting Technology ที่เป็น High Technology ของคอลลาเจนยิงตรงไป Active ถูกจุดกินร้อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และนี่ก็เป็นสิ่งที่โรสโกของเราครับเลือกมาใส่เอาไว้ใน Sakana Collagen X สิบ ตัวนี้ เรียกได้ว่าอัดแน่นด้วยคุณภาพ แม้เม็ดจะเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋ว นี่แค่สารสกัดตัวเดียวนะครับ ยังมีอีกมากมายที่เราเลือกที่สุดที่จะหาบนโลกใบนี้ได้มาใส่ไว้ในนี้ วันนี้ที่ผมออกมาทำคลิปนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมหลักฐานชัดเจนว่า ถึงแม้คอลลาเจนจะเหมือนกัน ไดเปปไทด์เหมือนกัน หลังกล่องเขียนเหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้คุณภาพและคุณภาพจะเหมือนกัน โรสโกเราจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่จะหาได้มาใส่ไว้ในนี้ให้กับลูกค้าทุกคนครับ